นี่คือ ห้า วิธีที่จะทำให้คุณรวยไวที่สุดในยุคนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ ยุคนี้เป็นยุคของคนตัวเล็กฮะคนตัวเล็กเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นคนตัวเล็กนะฮะ คนตัวเล็กเนี่ยหมายถึงว่าคนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยฮะไม่ได้รวยอะไรมาก ยกตัวอย่างเช่นนะฮะแต่ก่อนนะฮะถ้าเกิดคุณอยากจะเปิดห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอย่างเซ็นทรัลเลยเนี่ยใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ฮะก็คือเป็นหลักพันล้านนะฮะแต่วันนี้ฮะคุณสามารถทำเพจนะฮะได้เหมือนห้างเซ็นทรัลเลยนะโดยคุณอาจจะใช้เงินแค่พันเดียวเลยก็ได้นะแต่คุณอาจจะขายของได้ดีกว่าห้างเซ็นทรัลหนึ่งสาขาเลยก็ได้นะฮะโดยใช้มือถือแค่เครื่องเดียวครับหลายๆคนเนี่ยนะฮะขายของได้เงินมหาศาลจากการไลฟ์ครับนะฮะแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดจะแบบทำทีวีช่องทีวีขึ้นมาคือตัวมูลทีนึงเป็นแบบหมื่นล้านฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณรู้ story การถ่ายนะฮะมือถือเครื่องเดียวฮะสามารถทำเป็นช่องรายการของคุณได้เลยฮะเห็นไหมคะข้อแรกครับก็คือเป็นยุคของคนตัวเล็กกำลังมาครับข้อที่สองครับเป็นยุคที่คุณขยันอย่างเดียวฮะทำให้คุณเหนื่อยแต่ไม่ทำให้คุณรวยครับนะฮะถ้าเกิดคุณขยันผิดที่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอย่าไปขยันในโลกออฟไลน์ฮะแต่คุณต้องขยันในโลกออนไลน์ครับเมื่อก่อนนะฮะเขาสอนมาว่าคุณจบมานะครับคุณต้องเริ่มขับรถจาก Vios ก่อนนะหลังจากนั้นอายุ สามสิบ กว่าก็ไปกับ Altis สี่สิบ กว่าไปกับ Camry ห้าสิบ กว่าขับ Benz ขับ บี เอ็ม เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับถ้าเกิดคุณจบมาแค่ปีสองปีฮะแต่ถ้าเกิดคุณขยันถูกที่ถูกเวลาเนี่ยปีสองปีเนี่ยคุณสามารถขับ Benz ขับ บี เอ็ม ได้ครับทำยังไงครับให้คุณใช้โลกออนไลน์ครับโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นตัว leverage ครับมันเป็นตัวคูณครับเมื่อก่อนฮะคุณทำของดีขึ้นมาฮะมีคนเห็นคุณชอบคุณห้าคนสิบคนฮะแต่เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดคุณทำของดีขึ้นมาตูมเดียวมีคนรีวิวคนชอบขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถรวยได้ในชั่วข้ามคืนครับคุณสามารถทำไลฟ์ขายของเก่งได้ในชั่วข้ามคืนครับคุณทำในช่อง YouTube คุณทำในช่อง TikTok เนี่ยแล้วมีคนสามารถจ้างคุณมาไลฟ์จ้างคุณอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นในระยะเวลาไม่กี่ปีเนี่ยคุณสามารถที่จะมีเงินที่จะซื้อรถเบนซ์ได้ครับข้อที่สามครับคุณต้องเลือกสนามที่คุณถนัดฮะก็คือคุณต้องดูว่าคุณมีเป้าแบบไหนนะฮะอย่าไปลงในสนามที่คุณไม่ถนัดฮะอย่างสมมุติคุณบอกว่าคุณเก่งเรื่องคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์แบบไหนล่ะฮะคอนเทนต์แบบขายของคอนเทนต์แบบตลกหรือว่าคอนเทนต์ให้ความรู้ครับแล้วก็เลือกแพลตฟอร์มที่คุณถนัดด้วยฮะบางคนก็ถนัด YouTube บางคนก็ถนัด Twitter บางคนก็ถนัด TikTok อย่างเงี้ยครับข้อที่สี่ฮะจังหวะเนี้ยนะเป็นจังหวะที่คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะฮะนั่นแปลว่าอะไรครับคุณสามารถ test ไอเดียคุณได้ก่อนเลยฮะบางทีคุณยังไม่จำเป็นต้องมีของขายเลยก็ได้นะแต่ให้คุณสร้างตัวตนขึ้นมาก่อนแล้วคุณถามลูกค้านะว่าถ้าเกิดมีของสิ่งนี้สนใจจะซื้อไหมนะคะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดคุณจะเปิดร้านอาหารเนี่ยคุณต้องไปเช่าตึกแถวจ้างพนักงานเดือนหนึ่งห้าหกหมื่นเลยแต่สมัยนี้คุณมี ไอ จี นะครับมีอะไรตรงนี้คุณสามารถเอาไปผัดตะหลิวทำครัวเลยในห้องของคุณก็ได้แล้วคุณก็ไปไลฟ์คุณก็ไปบอกมาว่าสนใจจะซื้อไหมเนี่ยคือวิธีการที่คุณจะทดลองได้ครับเพราะทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือถือเครื่องเดียวครับเนี่ยฮะคือโอกาสของคนตัวเล็กครับและนั่นนำไปสู่ข้อที่ห้าครับก็คือคุณอย่ามโนคิดไปเองครับแต่คุณต้องวิ่งหา how to วิธีการที่ถูกต้องครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจได้ที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับแล้วทุกๆวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงมือคุณครับ